สวัสดีค่ะ ปุญญนุช วงศธรวรกุล ผู้อำนวยการกองพัฒนาเกษตรกรค่ะ ในโลกปัจจุบันการพัฒนาชีวิตและชุมชนให้มีความยั่งยืนเป็นเป้าหมายสำคัญที่ทุกคนต่างมุ่งหวังค่ะ งานส่งเสริมเคหกิจเกษตรจึงเป็นแนวทางที่จะช่วยสร้างความมั่นคงให้กับครัวเรือนและชุมชน ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว โดยการถ่ายทอดความรู้ให้แก่สตรีในภาคเกษตรที่ได้รับการส่งเสริมให้รวมตัวกันเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ที่ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญและมีส่วนร่วมหลายด้านในงานส่งเสริมเคหกิจเกษตร ผ่านการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่รอบตัวอย่างคุ้มค่าและสร้างสรรค์ เพื่อให้ครอบครัวเกษตรกรมีความมั่นคงด้านอาหาร อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี มีประสิทธิภาพในการทำงาน มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคงค่ะ งานเคหกิจเกษตรเกิดขึ้นครั้งแรกที่กองส่งเสริมและเผยแพร่ กรมกสิกรรมในปี สองพันห้าร้อยห้า ใช้ชื่อว่างานคหกรรมศาสตร์ เพื่อให้ความรู้วิชาการคหกรรมศาสตร์ แก่กลุ่มยุวเกษตรกรหญิง ขณะที่กองส่งเสริมและเผยแพร่กรมการข้าว ได้มีการส่งเสริมด้านคหกรรมศาสตร์ แก่สมาชิกกลุ่มชาวนาเช่นเดียวกันค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยสิบ กรมกสิกรรมและกรมการข้าวก็ได้โอนงานคหกรรมศาสตร์ให้กับกรมส่งเสริมการเกษตร และเปลี่ยนชื่อเป็นงานเคหกิจเกษตร ที่ดำเนินการควบคู่ไปกับงานส่งเสริมการเกษตร การส่งเสริมเคหกิจเกษตรหรือ Home Economics จึงเริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ เป็นโครงการนำร่องที่ได้รับการช่วยเหลือจากองค์การ เอ ไอ ดี มีเจ้าหน้าที่วุฒิคหกรรมศาสตร์ที่ผ่านการอบรมก่อนปฏิบัติงาน ดำเนินการจัดอบรมให้กับแม่บ้านและเยาวสตรี กลุ่มชาวนาในหลายพื้นที่ ถัดมานะคะในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เราก็ได้มีการส่งเสริมงานเคหกิจเกษตรเข้าไปในหน่วยยุวกสิกร แม่บ้านเกษตรกรและแม่บ้านชาวนาค่ะ ต่อมานะคะในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ กรมส่งเสริมการเกษตร เพิ่มอัตรากำลังเจ้าหน้าที่เคหกิจเกษตร เพื่อส่งเสริมวิชาการด้านคหกรรมศาสตร์ แก่สมาชิกครอบครัวเกษตรกร โดยถ่ายทอดความรู้ผ่านแม่บ้านเกษตรกร และบุตรหลานเกษตรกรนะคะ เรามุ่งเน้นความรู้ด้านอาหารและโภชนาการ เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการในเด็กและเยาวชน มีการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร โดยการถนอมอาหารและแปรรูปอาหาร รวมทั้งความรู้ด้านชีวิตความเป็นอยู่ โดยการถ่ายทอดความรู้เรื่อง บ้านเกษตรสมบูรณ์ การบริหารจัดการบ้านเรือน การปรับปรุงสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ทั้งในบ้านและบริเวณบ้าน รวมถึงเรื่องของอาชีวอนามัยด้วยค่ะ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ กรมส่งเสริมการเกษตร ก็ปรับเปลี่ยนตำแหน่งเจ้าหน้าที่เคหกิจเกษตร เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรนะคะ โดยให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานระดับตำบล ดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร และดูงานเคหกิจเกษตรควบคู่กันไปด้วยค่ะ งานส่งเสริมเคหกิจเกษตรนะคะ เราก็ดำเนินการมากว่า หกสิบ ปีแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวเกษตรกรนะคะ ที่ให้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พึ่งพาตนเองได้ ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม เพื่อสร้างพื้นฐานความมั่นคงในการพัฒนาการเกษตรของประเทศต่อไปค่ะ ในปัจจุบันนะคะ สถานการณ์โลกและประเทศไทยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในหลายมิติค่ะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของครอบครัวไทยที่ทำให้รูปแบบของครอบครัวเดี่ยวมีการเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสาเหตุมาจากปัญหาเศรษฐกิจเช่น ต้นทุนของค่าครองชีพ และต้นทุนการศึกษาที่สูงขึ้น รวมทั้งค่านิยมของคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดในการใช้ชีวิตอย่างอิสระด้วย นอกจากนี้นะคะ ผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ ควบคู่กับเทคโนโลยีดิจิทัล การขาดแคลนแรงงานภาคเกษตร การขยายตัวของความเป็นเมือง การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ กระแสการเติบโตแบบสีเขียว หรือ Green Growth ซึ่งเหล่านี้นะคะ ล้วนส่งผลกระทบกับการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวเกษตรกรไทยทั้งสิ้นเลยนะคะ ด้วยเหตุผลเหล่านี้การส่งเสริมเคหกิจเกษตรจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนการดำเนินงานเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีเกี่ยวกับอาหารและโภชนาการ อาชีวอนามัย และความปลอดภัยในการทำงานภาคเกษตรกรรม การเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร ที่เน้นกระบวนการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญกระบวนการส่งเสริมเคหกิจเกษตรนี้ จะต้องมีเกษตรกรเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ และมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรนะคะ เป็นพี่เลี้ยงกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน เพื่อรับมือสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ